อืมคือ
ฉันไม่ยอมให้เอสแดดดี้เล่นดอชบอลต่อเด็ดขาด
โอ้ <laughs> คุณแม่ครับอย่าเพิ่งวู่วามเกินไปนะครับ
เฮ้ย เอสแดดดี้เป็นเด็กดีมาตั้งแต่เล็กเชื่อฟังมากทุกวันกลับบ้านก็จะมาคุยกับฉันเองเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ฟัง
แม่ครับแม่ครับวันนี้ผมกับจีจีได้รับคำชมจากครูด้วยนะ
อ๋อทำไมถึงได้รับคำชมล่ะ
พวกเราสองคนจับคู่วิ่งกระต่ายขาเดียวได้ที่หนึ่งอะ
ว้าวเอสแดดดี้เก่งจังเลยลูก
<laughs> ยังมีอีกนะวันนี้ครูสอนเพลงใหม่ด้วยผมจะร้องให้แม่ฟังลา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 
ตอนนั้นเอสแดดดี้ช่างน่ารักไร้เดียงสาแต่หลังจากที่เขาเล่นดอชบอล
ว้าว
เอสแดดดี้
เฮ้ยฮ่า
เอสแดดดี้
เฮ้ยฮ่า
เอสแดดดี้
ฮ่า
ตอนนี้ทุกวันกลับบ้านมาแขนขาเขาก็มีแต่รอยช้ำออกแต่เช้ากลับค่ำไม่บอกฉันเลยว่าไปทำอะไรมา
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับเขาอยู่ที่นี่ซ้อมดอทบอลตลอดเลยอ่ะ
ก็เพราะดอชบอลนี่แหละฉันถึงไม่สบายใจมันไม่เหมาะกับเอสแดดดี้จิตรกรนักดนตรีนั่นแหละคือสิ่งที่เอสแดดดี้ควรทำในอนาคต
เออเฮ้ย เออ
แค่ทำงานที่สง่างามและปลอดภัยพวกนี้เอสแดดดี้ถึงจะไม่ได้รับบาดเจ็บ
เออ
เออเออ เอสแดดดี้เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ความผิดฉันเองช่วงนี้ฉันคิดแต่เรื่องแข่งขันละเลยแม่ไปแม่ถึงได้เป็นห่วงขนาดนี้ถึงได้ไม่อยากให้ฉันเล่นดอทบอลทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเลย
เออ เออ
เอสแดดดี้จำไว้นะไม่ว่าอย่างไงก็ห้ามข้ามถนนคนเดียวถึงจะไฟเขียวก็ตามต้องรู้ไว้ว่าคนขับรถที่ไม่รับผิดชอบบางคนอาจฝ่าไฟแดงได้ดังนั้นต้องอยู่ห่างๆถนนไว้
ครับ
รีบข้ามเถอะ
อืม
อ๋อ
อืม ได้แค่เป็นหวัดธรรมดาเท่านั้น กลับไปกินยานอนพักดีๆก็หายแล้ว
เออ แม่ครับเรากลับกันเถอะ
หืม หอ
เออ
เออเออเออ
เอสแดดดี้มีที่ไหนไม่สบายอีกไหม ถ้าไม่สบายตรงไหนต้องบอกแม่นะอย่าปล่อยให้มีอาการตกค้างถ้ากลายเป็นโรคที่รักษาไม่หายตลอดชีวิตพ่อแม่จะต้องเสียใจมาก
เออ โอ้ยโอ้
แม่ครับ
เอสแดดดี้อย่าร้องไห้นะไม่ต้องรีบร้อนเรื่องนี้ต้องมีทางแก้แน่นอน เรามาซ้อมกันต่อเถอะนะเรื่องอื่นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโค้ชดรเอ็มแล้วกัน
เออ